ไม่ได้มีมานาน คิดถึงบรรยากาศแบบนี้เหลือเกิน ไหนขอเสียงคนรักประชาธิปไตยหน่อยแล้ว ไหนขอเสียงคนพร้อมไปเลือกตั้งหน่อยแล้ว ไหนขอเสียงคนรักพรรคก้าวไกลหน่อยแล้ว30 มกรากาเบอร์30 มกรากาเบอร์30 มกรากาเบอร์ สุดยอดตบมือตัวเองดังๆแล้ว พี่น้องทั้งหลายครับเราเหลือเวลา อีกไม่กี่วัน ที่พี่น้องชาวจตุจักรหลักสี่ต้องตัดสินใจ ว่าต้องการผู้แทนแบบไหนให้เป็นผู้แทนของท่าน ท่านจะเลือกแบบยื้อยุดฉุดกระชากหรือท่านต้องการการเปลี่ยนแปลง ท่านจะเลือกผู้แทนที่พาท่านไปสู่อนาคต หรือกลับพากลับไปสู่อดีต และในขณะเดียวกัน เหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากำลังนับถอยหลัง
ไปเร็ว
เขากำลังนับถอยหลังเพราะว่าเจอทั้งศึกในเจอทั้งศึกนอกเจอทั้งคลื่นใต้น้ำ หมดเวลาของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์แล้วครับพี่น้อง และนั่นก็คือสาเหตุที่การเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งที่มีความสำคัญ มีความพิเศษแล้วก็มีความหมายกับพวกเราที่พรรคก้าวไกลเป็นอย่างยิ่ง การเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้อาจจะเป็นการเลือกตั้งครั้งสุดท้ายก่อนที่จะมีการเลือกตั้งใหญ่เพื่อที่จะชี้ว่าทิศทางของประเทศไทยจะไปอย่างไรจะไปสู่อนาคตหรือวงเวียนอยู่อดีตแบบยื้อยุดฉุดกระชากอย่างที่มันเป็นมาครับพี่น้องครับ ผมถึงได้ส่งคุณเพชรกรุณพลมาให้พี่น้องพิจารณา ก่อนเขาเป็นสสยังไงเขาก็เป็นเพชรอย่างนั้น หลังจากที่เลือกตั้งพี่น้องเลือกเขาเข้าไปเขาก็ยังเป็นเพชรกรุณพลคนเดิมเพชรยังไงก็คือเพชร ยังไงยังไงเพชรก็คือเพชร ปกติ เลือกตั้งซ่อม ไม่มีหัวหน้าพรรคคนไหน มาพูดเรื่องเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ ไม่มาพูดเรื่องเกี่ยวกับนโยบาย ไม่มีใครคิดว่าการชนะเลือกตั้งซ่อมจะเปลี่ยนขั้วรัฐบาลได้ ไม่มีใครเชื่อ ว่าการเลือกตั้งซ่อมจะทำให้สมการในการเมืองเปลี่ยนไป แต่การเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่ครับ และนั่นคือสาเหตุ ที่ผมมายืนต่อหน้าพี่น้องทุกคน ปราศัยกับทุกคนเสมือนว่านี่คือการเลือกตั้งซ่อมใหญ่ ใหญ่ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งที่แท้จริง ผมอยากจะเสนอครับว่า รัฐบาลภายใต้การบริหารของพรรคก้าวไกลหน้าตาจะเป็นอย่างไร ประเทศไทยจะเปลี่ยนไปอย่างไรภายใต้การนำของพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ แต่ก่อนอื่นคุณต้องไป ยกมือให้เขาเข้าไปเรียกให้ผมเป็นนายกรัฐมนตรีก่อนนะ สรุปสั้นๆง่ายๆไม่ให้เสียเวลาภายในหนึ่งประโยค เราจะเข้าไปสู่อำนาจในการบริหารรัฐบาลแล้วเปลี่ยนงบกองทัพให้เป็นงบของพี่น้องประชาชนให้ได้ครับพี่น้องครับ เราจะเปลี่ยนงบกองทัพให้กลายเป็นงบเศรษฐกิจฐานราก ภายใต้การบริหารของพรรคก้าวไกล เราจะนำเสนอรัฐสวัสดิการให้กับคนทุกๆกลุ่มครับพี่น้อง ไม่ว่า คุณจะเป็น เด็กแรกเกิดอายุ0 ถึง 6 ขวบ ไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กที่กำลังเติบโตอายุ7 ถึง 22 ได้รับเงินสนับสนุนในการเรียนรู้ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้สูงอายุก็ต้องได้รับบำนาญจากรัฐบาล พวกเราจะเข้าไปสู้ทำสงครามกับความยากจน พวกเราจะเข้าไปเป็นรัฐบาลที่ต่อสู้กับสังคมสูงวัย หมดเวลาแล้ว ที่เดินไปที่ไหนก็เจอแต่ผู้สูงอายุ เจอแต่ผู้ป่วยติดเตียง เจอแต่ผู้ป่วยติดบ้าน ผมในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกลขอสัญญาว่าจะใช้งบประมาณของพี่น้องประชาชนในการจ้างผู้ดูแล คนสูงอายุที่เขาสู้มาก่อนพวกเรา ขอบคุณครับ ไม่ควรมีใครคนไหนที่ต้องลาออกเพื่อที่จะต้องมาดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ในขณะเดียวกันถ้าเกิดพวกท่านตั้งใจว่าจะดูแลพ่อแม่ของพวกท่านเองรัฐบาลจะต้องมีเงินสนับสนุนให้ท่านในฐานะที่เป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุเช่นเดียวกันครับพี่น้อง การที่เราจะสู้กับสงครามความยากจน สู้กับสังคมสูงวัยใช้งบประมาณมากมายครับ ใช้งบประมาณเป็นแสนแสนล้าน แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือคนยากคนจนของประเทศนี้จะหมดไปจริงๆไม่ได้หมดไปเหมือนที่อดีตรัฐมนตรีคลังคนหนึ่งเคยพูดเอาไว้ เศรษฐกิจจะเติบโต มีการจ้างงานการบริโภคของผู้สูงอายุจะเยอะขึ้นอย่างนี้ชอบไม่ชอบครับพี่น้อง ถ้าก้าวไกลเป็นรัฐบาล เราจะพัฒนาบ้านราคาประหยัด ให้พ่อแม่พี่น้องสามารถที่จะมีบ้านอยู่ได้ด้วยจิตด้วยตัวเอง ไม่จำเป็นที่ต้องเอาเงินเดือนมาถึงปุ๊บเข้ากระเป๋าปุ๊บครึ่งหนึ่ง จ่ายเป็นค่าเช่าเลยอย่างนี้ต้องหมดไปจากประเทศไทยครับพี่น้องครับ เราต้องการผมเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่บ้าน 400,000 หลัง 100,000 หลังในกรุงเทพมหานคร 100,000 หลังในปริมณฑลเกิดขึ้นแน่นอนครับพี่น้องครับ ถ้าก้าวไกลเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่ การจ้างงานจะต้องเพิ่มขึ้น1 ล้านตำแหน่งภายใน4 ปี 300,000 ตำแหน่งไว้ดูแลคนชรา 300,000 ตำแหน่งไว้ทำเศรษฐกิจสีเขียว 300,000 ตำแหน่งไว้วางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลอีก100,000เอาไว้สร้างอุตสาหกรรมบริการอื่นๆ เอาออกมาจากกองทัพซะ100,000ที่มันเป็นกองทัพเอามาให้ประชาชนมาสร้างงานให้พี่น้องประชาชนมาสร้างงานให้พี่น้องหลักสี่มาสร้างงานให้พี่น้องจตุจักร กองทัพ ต้องได้รับการปฏิรูป จำนวนนายพลลดลงทันที 25% เราจะยืนอยู่เคียงข้างกองทัพของไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งทหารชั้นผู้น้อยให้ความมั่นคงของครอบครัวเขาเท่ากับความมั่นคงของประเทศเรา เขาไม่จำเป็นที่ต้องเสียสละสวัสดิการของเขาไม่จำเป็นที่ต้องเสียสละความมั่นคงของครอบครัวเขาเพื่อความมั่นคงของชาติเราเพียงเพราะว่ามีเจ้านายห่วยๆไม่กี่คนที่เอาเขาไปเป็นยามรปภ.ที่เอาเขาไปซักกางเกงใน ที่เอาเขาไปขับรถให้ พอกันทีประเทศไทยแบบนี้ นี่คือความฝันของผมในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกลนี่คือความฝันของผมในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไป สิ่งที่มันไม่ดีกับประเทศไทยสามารถซ่อมได้ด้วยสิ่งที่ประเทศไทยมีอยู่แล้วอยู่ที่นายกรัฐมนตรีอยู่ที่พรรคการเมืองอยู่ที่วิสัยทัศน์อยู่ที่สสของพรรคนั้นว่าเขาจะไม่ทำหรือทำหรือไม่ทำครับพี่น้องครับ สำหรับ คนที่ ยากลำบาก ในช่วง2 ปีที่ผ่านมานะ เศรษฐกิจปั่นป่วน ทำคนติดโรค ตกงานกันเป็นเบื่อๆมีคนเสียชีวิตหลายหลายหมื่นคน ท่านอาจจะเหนื่อย และท่านก็อาจจะคิดว่าสิ่งที่ผมได้พูดมาทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้ ป้าเห็นมา 40-50 ปีแล้วน้องเอ้ยไม่เปลี่ยนแปลงสักที พ่อเห็นมานานแล้วสู้มาตั้งแต่ 6 ตุลายังไม่เปลี่ยนอยู่ถึงทุกวันนี้ มันก็เหมือนกันกับตอนที่คุณธนาธรก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ใครๆก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ พอเขายุบพรรคอนาคตใหม่คุณธนาธรส่งไม้มาให้ผมเขาก็บอกว่าพิธาทำไม่ได้เป็นไปไม่ได้ แล้ววันนี้เป็นยังไงครับ ถึงเราจะไม่ perfect แต่มันเป็นไปได้ มันเป็นไปได้ไม่ใช่เพราะว่าผมคนเดียวมันเป็นไปได้เพราะพวกคุณทุกคน มันอาจจะยาก มันอาจจะไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ถ้าคุณ กับผม ทำด้วยกันอะไรก็เป็นไปได้ครับ เราเดินทางกันมาไกลเกินไปแล้วครับเกินไปที่จะหยุดตอนนี้ ที่เราจะละสายตาจากเป้าหมายในตอนนี้ ที่เรามาไกลขนาดนี้ได้ก็เพราะพี่น้องทุกคนไม่ใช่แค่ผมคนเดียวไม่ใช่แค่สสพรรคก้าวไกลคนเดียวการเปลี่ยนแปลงจะเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อทุกท่านร่วมมือกับสสของท่านในการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยครับพี่น้องครับ ผมไม่รู้ว่าแต่ละท่านมีบทเรียนอะไรบ้างในตลอด3 ปีที่ผ่านมาแต่ไม่มีอะไรที่จะมีพลังมากไปกว่าการรวมตัวของประชาชนคนธรรมดาสามัญชนอย่างที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ครับพี่น้องครับ สำหรับทีมงานพรรคก้าวไกลสสทุกคน ว่าที่ผู้สมัครสกทุกคน ผมรู้ดีครับ ว่าทุกท่านเหนื่อยแล้ว รู้ครับว่า อดหลับอดนอนกันมาหลายวัน แต่เรามากันไกลกันถึงขนาดนี้ก็เพราะพวกเราทุกคนเรายังจะหยุดไม่ได้ เรายังจะไม่สามารถละสายตาจากเป้าหมายของเราได้อาทิตย์หน้าผมขอให้ทุกคนเคาะทุกประตูเดินทุกถนนฟังทุกปัญหาฟังทุกความเห็นของพี่น้องประชาชนแล้วพาเพชรกรุณพลเข้าสู่สภากันให้ได้ครับพี่น้องครับ แล้วเมื่อวันนั้นมาถึงเมื่อไร ผมสัญญา ว่าจตุจักรหลักสี่จะเปลี่ยนไปอย่างไม่มีวันหวนคืน แล้วเราจะเข้าไปเปลี่ยนประเทศไทยด้วยกันและเปลี่ยนโลกนี้ไปด้วยกันครับขอบพระคุณครับ
ขอเสียงดังๆให้หัวหน้าพรรคพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หน่อยครับ เป็นยังไงครับ